ว้ายผู้ชายวิ่งมาหาทำไงดีครับพ่อวาย อ้าวตัวทองลาก่อน คนนู้นยิงค่ะหนูไม่ได้ยิงผู้ชายคนนู้นมันยิงหนูเป้าหนูเป้าตายลุย
ตบไปเลย ตบตบไปเลยไปเลย ตบไปเลย ตบตบไปเลยเอาไปเลย
Stream Highlight ขึ้นในขนาดนี้คงไม่ต้องถามแล้วนะคะว่าทำไมมันถึงคุณคุณก็มันเป็น stream highlight อะแม่ รันเดี๋ยวพี่จะขี่คอรันนะโอเคป้าตกลงกันแล้ว
มาเลยพี่ ขี่คอรันเลย
อืม สิ่งที่คิด
ความเป็นจริง
<laughs>
A few minutes later.
อะไรนะโมโนปลุกอาหารฉุกเฉินให้ซิกเหรอจริงเหรอ Amazing อุ้ยเกิดตรงกลางกลัวไม่โดนลุมเลยมั้งแย่ละ พี่ๆอยู่ไหนหมดอ่ะ อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย ซองจู
อุ้ยมีโหมดด้วย
พี่ซองจูค่ะอุ๊ยซองจู
เขารู้ด้วยลงอยู่
ซองจูค่ะมีคนอยู่ในห้องวีซองจู
อย่าไปบอกเขา
ซองจูมีคนอยู่ในห้องวีค่ะ อุ๊ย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 ไปแล้วไปแล้วลันไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วเหรอ
เออไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ขึ้นไปค่ะขึ้นไปค่ะ
ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว
ขึ้นไปค่ะขึ้นไป
ซองจูค่ะมีคนอยู่นี่ <laughs> ซองจูบอกไม่ใช่มูจิก้าอย่ามายุ่ง <laughs> น้อย วันนี้จะซิกซิกซิกทั้งวันเลย โอเคเลิศอ่าปั่น
ถึงสามพฤษภาคมใช่ใช่ใช่
เอ๊ะจะว่าไปรัน
ไม่เจออีกแล้ว หืม
นี่แน่ไอ้
หนาวแค่นี้เราก็ไม่มีอ่า
อืมเรารวมร่างไงเรารวมร่าง อุ้ย
จริง
พี่มองไม่เห็น พี่มองไม่เห็นอีทักวา
ทำไมพี่
ไอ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 ตุ๊กตาลันบังอะตุ๊กตาลันมันบังอะ
ชินามอนนะนะ
เออซินนามอนอะซินนามอนโลมันบังอะ
เนาะขยับหน่อยลูก
เออเห็นละเห็นละเห็นละเออ น้องเหมือนรู้อะขยับให้เลย
เห็นแล้วเห็นไหม เออขยับด้วย
เราควรทิ้งเครื่องตรงนี้มันไหมมันมีเครื่องตรงมุม
เด็กทิ้งไว้หนึ่งก็ได้พี่ไปเคลียร์เครื่องตรงกลางก่อน
ทิ้งไว้ทิ้งไว้เออไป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  พี่ว่าเราควรซื้อของแป๊บนึง
รันรันยังไม่พอรันสองพันเก้าเอง
จริงเหรอพี่มีตั้งสามพันรันไปทำอะไรมา
เออรันเอาไปเปย์ผู้ชายพี่
อย่างนี้ใส่แบบนี้เหมือนพี่มันน้อยวะ
อืม
เอ๊ะ เอ๊ะ
อังคารหน้าลูกแก้วใหม่มาแล้วใช่ใช่จริงๆจะมาวันนี้แต่ว่าได้
อ้าวล้มไปแล้ว
เป็นวันแรงงานของจีนนะเขาก็เลยเขาก็เลยไม่ได้อัพ
อืม
ไม่ได้อัปเดตอะไรมาอัพแค่แบบเหมือนตั้งของ
อืม
collab ไว้เฉย
ไปด้วยไปอยู่ด้วยค่ะอุ้ยสวัสดีค่ะคุณซองจูคุณซองจูซองบังอยู่เด้อซองบังอยู่เด้อว้ายอุ้ยอุ้ยพี่ไปด้วยไปด้วยว้าย
ค่ะสวัสดี อืม
ไปด้วยกูตดกูตดเออตดใส่แม่งเลย
เอาไปแล้วเหรอไม่ได้เฉยทักทายนะคะ
ตดใส่ผู้ชายหนึ่ง ลานซองจูมันไล่พี่
อ๋อหนูก็โดนคุยทางคือเรากวาวไล่เหมือนกันสุดหล่อคนนี้เขาก็ไล่
โอ้ยตดใส่แม่งเลยเห็นผู้ชายให้ตดใส่ หนูหนูหนูเหลือเหลือตดหนึ่งอะพี่แต่เขามีหมอกแล้วนะพี่
ตดตดตดเพิ่มนะฮะ
เขามีหมอกแล้วนะพี่
โอ๊ยโดนผู้ชายตีโอ๊ย
โอ้ย ยังยังยังเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะกูว่ามีอะไรแปลก
โอ๊ย โอ๊
ๆบองโนฮอนนี้
ย โอ๊ยอย่าไล่
ลาน
คุณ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 ไหนคุณมีคนนี้ทำไมมาเอาคนนี้อ่ะมีคนนู้นทำไมมาคนนี้อีกรอบนึงอ่ะ
น้องลาน น้องลาน
อ๋อพี่คิ
น้องลาน
ว ช่วยด้วย
ออกทางไหน
ออกทางนี้
โดดมาอย่าย่อ
มาแล้วอ๋อโดนดูดโอ๊ย
ระวังมันดักหน้าลานมันดักหน้า
ดูดดูดโอ๊ย
เออบอกให้ไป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 เลยไปเลยไปเลยไปเลย
ขอบคุณค่ะ พี่เป็นคนโคตรอันตรายคนโคตรอันตราย
ตดตดเห็นผู้ชายให้ตดใส่
ไม่ตกใจสวย
เออ ไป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 พี่บอกได้อีกทีหนึ่งพี่บอกได้อีกทีหนึ่ง
สนใจรันไม่หยุดเลยอ่ะเขาไม่เอาคนเดิมด้วยอ่ะเขามาหารันเลยอ่ะคนคนเนี้ย
ลันมันโดดมันโดดมันโดด
รันก็โดดเหมือนกันพี่ รันโดดโดดโดด
เอ้ยบล็อกอีกทีหนึ่งเออหมดแล้วลันกูหมดแล้วกูหมด
ขอบคุณพี่
กูหมดแล้วกูหมดกูหมดแล้ว
ไม่ต้องไปแล้ว
ไม่ไม่ไม่พี่พี่ได้สองแผลพี่ได้สองแผลลัน
ไม่ได้ อุ้ยพี่ต้องแพ้เลยเหรอพี่ไม่เจ็บเหรอ
เออสองแผลสองแผลไม่เจ็บเห็นผู้ชายตดใส่ นี่แคนเซิลด้วยเออ
จะดูดรันใหญ่เลย
หนูขอโทษหนูขอโทษไปหาลันลันไปไหนแล้ววะ
รัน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 อยู่ตรงมุมพี่
ตรงมุมพี่ซื้อของก่อนพี่ซื้อของก่อนพี่ซื้อของก่อน
มีสปรินด้วยเขาขอสายบนล่างเรามา
โอ้โอ้
ไอเราก็โดนไล่ซะเลยสิรออะไรอ่ะ
เดี๋ยวนะแถวนี้แถวนี้ของอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เออรถ
โอ๊ยพี่เกด
อ้าว พี่แวะมาซื้อของอะลัน
ไม่เป็นไรพี่
แป๊บหนึ่งนะลันพี่ต้องซื้อของก่อน จังหวะนี้แหละ
ไม่เป็นไร
ซื้อปืน
บอกแฟนสู้ๆฮะไม่ไหวแล้วคุณพาเซล
ว้ายผู้ชายวิ่งมาหาทำไงดีครับพ่อวาย อ้าวตัวทองลาก่อนค่ะพี่ คนนู้นยิงค่ะหนูไม่ได้ยิงผู้ชายคนนู้นมันยิงหนูเป้าหนูเป้าตายเลยอ่ะ ตายเลยอ่ะแม่ผู้ชายคนนั้นตายแล้วอ่ะใครช่วยรันพี่เสียปืนให้เพื่อนไปแล้วอ่ะ
ผู้ชายคนนั้นเขาจะ ไม่เป็นไรพี่ให้ผู้ชายได้
อืมเสียปืนผู้ชายไปแล้วอ่ะ
จริงๆเราต้องให้ผู้ชายก่อน
จริง พูดอีกก็ถูกอีก
ถูกไหมถูกถูกอีกพูดพูดต้องให้ผู้ชายก่อนพี่
ถูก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  ถูกแล้วถูกแล้ว
ถูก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 
แล้วรันล่ะ
สองคนเลยพี่
อุ้ยสองคนเลยเหรอถ้าอยากอยู่กับผู้ชายขนาดนั้นพี่ให้อยู่ด้วยก็ได้นะ
ได้ พี่หนูอยู่กับผู้ชายคนนี้ก่อนก็ได้นะ
อุ้ยเดี๋ยวนะพี่
เธอเธออย่าฝืนเธอเธออย่าฝืน
พี่ซื้อปืนไม่ได้อะรัน
ไม่เป็นไรฮะฟูอย่าฝืนฮะอย่าฝืนฮะมันมันเยอะมันเยอะอย่าเดี๋ยวล้ม
ตังค์ไม่พออ่ะขาดนิดเดียวเองอ่ะ รันมันนิดเดียวเองอะแหละโอ้คอกูอ่ะ
ผู้ชายเขาห่วงหนูมากพี่
ว้ายเห็นผู้ชายให้ตดใส่
ตกใจก่อนพี่
ไม่มีตด ตดเห็นผู้ชายให้ตดใส่
ช่วยด้ ย
เดี๋ยวนะคนอื่นหมดคนอื่นไปไหนหมดอะ
ช่วยนั้นด้วย เจ๊ก็หมดแล้วพี่
เห็นผู้ชายตดใส่อ๋อไม่มีคนลานพี่ขอโทษ
ไปก่อนเลยตรงซ้ายมือมีจี้พี่
พี่เห็นจี้แล้ว
กล่องอ่ะ ใช่ใช่ไปช่วยจี้ไอ้ไปฮิวจี้ก่อนพี่
จี้ พี่มาแล้ว จี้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 มันมาจี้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 
หลุม หลุมหลุมมุมแมปหลุมมุมแมป
ไปไปไปพี่บล็อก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 
หลุมมุมแมปนะคะ
ได้เลยนะคะ
อย่างอย่างน้อยก็เหลือเครื่องสุดท้ายค่ะ
จี้จี้มันเร่งความเร็วเดี๋ยวพี่จะบล็อกให้ จี้เดินเข้าไปเลย
ก็เหลือเครื่องสุดท้ายนะคะ
เฮ้ย จี้เข้าไปจี้เข้าไป โอเคอ้าว
เครื่องเครื่องจะเก้าเก้าเครื่องจะเก้าเก้า
เออตีแล้วตีแล้ว จี้รอดจี้รอดจี้รอดเขาตามพี่เขาตามพี่
แต่เพื่อน เก้าเก้า
วู้ขอขี่คอหน่อยค่ะขอบคุณนะคะ
อะไรอะไรเงียบจังอะไรไม่โดนไล่เหรอ
ไม่โดนไล่พี่
อะไรเงียบ
ไม่น่าล่ะเงียบจังเลย
ปวดผู้ร้าย
เอ้าจุดกี่โมงจุดกี่โมง
เออจุดละจุดละจุดละเดี๋ยวเอาน้ำนะทุกคน
โอ้ โยนมาหนูอ้าปากอยู่ขอบคุณค่ะ ว่าไม่รู้หรอกกูพับกูพับ อะยัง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  วิ แจ็คเทแจ็คเทอีทากวาอยู่มุมแมป จังหวะนี้แหละ จีจ๋าพี่ไปด้วย สวัสดีค่ะ
แบบนะ
ไปด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> ไม่เห็นไหมบอกแล้วเห็นผู้ชายให้ตดใส่ ไปดีกว่าค่ะ อืมจะว่าไปผู้ชายคนนั้นน่ะเขาก็ดูดีเหมือนกันนะแต่ว่าเขาใช้เขาใช้เทไปแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นเราเปิดได้ แต่ที่ควายยังไม่ใช้อะไรเลยนะจี้ ปาปาเปิดค่ะเปิดค่ะจี้ดูปิงปิงนะจี้เออจี้บอกว่าอืมนิดนึงพี่คือแบบจี้ก็แบบไม่ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นแบบแบบในพีซีดีอะพี่พี่ต้องเข้าใจเออเชื่อมจิตคุยกับจี้อยู่อ๋อใช่จี้จริงจี้
เปล่าพี่ เน็ตแดง
มา โอเค
<laughs>
โอเค ว่าอยู่ <laughs> เธอเราเราเราออกเราก็เราก็เสมอหรือชนะแล้วนะ เราจะทำ quest นะเธอ เธอออกไหมเธอ เอาไงดีอ่ะพี่ เอาไงดีอ่ะ
หลุมมุมแมปจ้า
อ้าวอ๋อหลุมเปิดแล้วอ๋อไม่น่าล่ะ
หลุมเปิดแล้วจ้า เขาก็เลยพยายามจะช่วยเหลือกัน
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง มัน <coughs> เป็นอย่างนี้มันเป็นจังซี่
มันเป็นอย่างซีนี่แหละนะมันอย่างซี
เฮ้ยแต่คนนั้นน่ะปล่อยตายเลยก็ได้นะ เราออกเราก็ quest เสร็จแล้วนะพี่ๆจริงไหมคะพี่ๆ
เขากำลังไปฮาผู้เขากำลังไปฮาผู้
ไม่เป็นไร เห็นผู้ชายตดใส่ นี่เนี่ย เห็นผู้ชายกดลักบี้ ไปแล้ว ลาก่อนค่ะซิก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 ลาก่อน
คือตอนเคลียร์เพื่อนต้องกดให้ตรงจังหวะ
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คิวด้วยนะคะ